พาคนเข้าบรรยากาศ นะเราดูจากพวกเอ่อก็ผมเปรียบเทียบนะ
อืม
ขนาดมาทำยากๆนะพวก Herbalife นะพวกอะไรอย่างเงี้ยจริงไหม ทำไมพวกนั้นเนี่ย เขาเออเขาเขาบอกเขาทำออนไลน์แต่ออนไลน์เขาไว้หาคน แล้วเขาบรรยายทุกวัน ใช่ไหมบรรยายทุกวันเลยทุกคนก็จะนัดคนมาใครสะดวกคนไหนนัดคนมาว่าทุกคนจะทำงาน telesales คือนัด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 มาว่าทุกคนจะต้องนัดอย่างน้อยวันละหนึ่งหรือสองคน เพื่อจะเข้ามาเขาจะเผื่ออะไรนัดสองคนมาหนึ่งคนหรืออะไรเงี้ยแล้วเขาจะลงมารับเลยยืนรอเลย
อืม
ยืนรอตรงว่านัดนัดเจอที่โฟร์ซีซั่นนัดเจอที่เอ็มพาย
อืม
ที่ตึกเอ็มแอร์ตรงสาทรใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วแล้วก็นัดมาเจอปุ๊บพาขึ้นข้างบนเลย ใช่ไหมพอฟังเสร็จปุ๊บ พอฟังแผนฟังอะไรชัดปุ๊บผู้นำมาปิด ใช่ไหมผู้นำถือว่าผู้นำปิดแล้วปิดไม่ลงอ่าเนี่ยเดี๋ยวเชิญคนนี้มา ระดับสูงมามา ปิดอีกไม่ได้อีกนู่นเลยใช่ไหมมาปิดเลยคือปิดให้ได้คือพวกนั้นมาลงทีลงเงินกันทีคนละเป็นห้าหมื่นคนละแสนสองแสน
อืม
ดึงคนแล้วต้องจับรูดบัตรเครดิตให้ได้ ไม่ไม่รูดบัตรเครดิตไม่ไม่ไม่ปล่อยกลับบ้านเอางี้ด้วยจริงป่ะ
อืม
คือทำทุกวิถีทางสร้างเงื่อนทุกอย่างที่จะปิดให้ได้เพราะฉะนั้นคือการทำแบบนี้คือการทำแล้วหวังหวังผลเลย เพราะทุกคนมาพาคนมาแล้วเนี่ย พอเขามาปุ๊บเขาเขามีผลลัพธ์ไงเขาสำเร็จไง จริงป่ะพอยิ่งสำเร็จปุ๊บเขายิ่งรู้สึกว่ามีความเชื่อว่าเออถ้าเขาออกไปนั่งทำสเปะสปาไปคุยตามปั๊มน้ำมันไปคุยตามเนี้ย มันไม่มีไม่มีบรรยากาศมันไม่มันทำแล้วมันก็เฟลทำแล้วมันก็หลุดหลุดหลุดจริงไหม ปิดได้แล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะสมัครหลุดอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำให้ทุกคนเนี่ยทำงานกันเป็นระบบแล้วก็มีมีประสิทธิภาพ
พี่ขึ้นข้างบนเลย ขึ้นข้างบนได้เลยนะ อ่า
มันผู้นำอ่ะ
ยืนก่อน
ต้องรวมตัวก่อน สมมติเราต้อง commitment กัน commit เลยว่าโอเคนะ เราจะลุยกันสองสามเดือนเนี่ย นะสามเดือนเนี่ยจับมือกันจริงมาก แล้วก็เคลื่อนคน ทำจน องค์กรเราทุกคนเนี่ยเขารู้สึก อัตโนมัติแล้วว่า วันนี้จะหน้าที่เขาต้องพาคนเข้า เขาต้องหาคนเข้าหาคนเข้าหาคนเข้าทุกวันทุกวันยิ่งยิ่งทำแบบนี้มันก็ยิ่งสร้างความสำเร็จ ยิ่งสำเร็จคนก็ยิ่งยิ่งดึงดูดคนจริงไหมมันถ้าอย่างเงี้ยมันก็จะองค์กรก็จะเติบโต ใช่ไหมแล้วก็มั่นคงด้วยเพราะทุกคนเนี่ยแล้วเงื่อนไขคือคนที่พาคนมาไม่พามาเสร็จพานั่งฟังเสร็จปุ๊บแล้วตัวเองก็เดินอะไรเหเร่ร่อนไปนั่งนอนเล่นไม่ใช่นะ
อืม
ตัวคุณกฎระเบียบกฎที่เราตั้งไว้คือคุณพาคนมาคุณต้องนั่งประกบ นั่งฟัง จากที่คุณไม่เคยรู้อะไรเลยแล้วพูดอะไรไม่เป็นเลยหวังพึ่งแต่ upline แต่คุณนั่งฟังห้ารอบสิบรอบ ตอนนี้คุณก็เริ่มที่จะ เข้าใจ ลึกซึ้ง และเขาก็จะสามารถจะไปช่วยเหลือ downline เขาต่อได้ ถือว่าเป็นงานหลักของเราสองอันคือการชวนคนการ recruit คนเข้ามากับการพัฒนาคน ทำไปพร้อมๆกัน เพราะในรอบประชุมที่เราจัดแบบนี้ทุกวันเนี่ยมันได้ทั้ง เอาคนใหม่ใช่ไหม recruit คนใหม่แล้วก็พัฒนาคนเก่า ไปพร้อมๆกัน นะเพราะธุรกิจเรามันไม่ต้องสอนสาธิตสินค้ามันไม่ต้องอะไรที่มัน งานไอ้พวกนั้นมันตัด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของธุรกิจขายตรงเราตัดทิ้งไปหมดแล้วไง จริงไหมเพราะเอาเอาเอาศักยภาพทั้งหมดทำงานใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผลลัพธ์มันก็จะมหาศาล จริงไหมแต่แล้วผู้นำก็คุยกันแล้วว่าเฮ้ยเอาไหมถ้าเอาต้อง commitment นะ ว่า ทุกคนต้องแบ่งหน้าที่กัน จริงไหมบางคนติดงานประจำก็ต้องบริหารจัดการให้ดี
อืม
หรือเปล่าจริงไหมครับแต่บางคนไม่มีงานประจำหรือโฟกัสทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถที่จะมา ทำงานได้เต็มที่กับบางคนทำงานประจำก็ต้องบริหารจัดการให้ดีแบ่งให้ดีแล้วทุกคนจะรู้ว่าโอเคไม่ไม่ต้องมานั่งเอ้ยทำไม ฉันรับผิดชอบเธอไม่มาเลยมันจะต้องมานั่งทะเลาะกันทีหลัง จริงป่ะเพราะถ้าทุกคน
อืมอืม
commitment ได้จัดระบบได้ก็บอกผมมา พูดแผนสิบเอ่อประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะเพราะว่าผู้นำทุกคนพูดแผนแค่ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งจริงไหมพูดเสร็จปุ๊บหลังนั้นแล้วผมก็จะมาช่วย อย่างที่เมื่อวานพูดเนี่ยผม ทุกคนพูดแผนทุกคนเข้าใจระดับหนึ่งแล้วใช่ไหมแต่ สิ่งที่ผมพูดเมื่อวานคือโฟกัสเลย วันนี้กลยุทธ์ทำเงินล้านภายในสามเดือน นะเพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่จำเป็นที่มันไม่ก่อให้เกิดผลลัพธ์หรือก่อให้เกิดรายได้ ไม่จำเป็นต้องทำ ทำแต่สิ่งที่ทำให้เกิดเงินล้าน โฟกัสอย่างเดียวจริงไหมเพราะฉะนั้นทุกคนแล้วพอทุกคนได้เห็นผลลัพธ์ทุกคนก็ยิ่งพาคน เพราะฉะนั้นเมื่อเราพูดอย่างนี้ทุกวันทุกเราพูดทุกวันไม่ได้หมายความว่า downline เราเนี่ยว่างวันไหนก็มาได้นะเพราะเรารออยู่ทุกวันไม่ใช่นะ
อืม
เราทุกวันคุณก็ต้องทุกวัน จริงไหมไม่ใช่เรามานั่งรอทุกวันเลย จริงไหมและส่วนคนอื่นก็แล้วแต่เขาสะดวกว่าจะมาหรือไม่มา อย่างนี้มันก็ไม่ work จริงไหม แต่ว่าทำไมเราถึงจัดอาทิตย์ละครั้งเดียว จริงไหมก็เพราะอะไรทุกคนจะได้มาวัน
อาทิตย์
อาทิตย์วันเดียวเลยจริงไหมฮะเพราะเราต้องการบรรยากาศไงแต่วันนี้ถ้าเราจะขับเคลื่อนทุกวัน นั่นหมายความว่า องค์กรของเรา
ประธานจะจัดทุกวัน
เราต้องคุยเราเสียงไม่ใช่เฉพาะ
ที่ไหน
ที่เนี่ย
ผู้นำนะซาวเสียง ในระดับทีมงานด้วยองค์กรด้วยจะสำเร็จไหม
ระเบิดเลย
จริงไหมถ้าอยากเอาอย่างนี้ไหม
ระเบิดเลย
จริงไหมถ้าเอาเนี่ยนะ เราจะได้จัด ระบบแบบนี้แต่ทุกคนต้อง commit กันนะ
ตกลงชั้นสองพอไหมหรือว่าชั้นสาม
commitment กันว่าต้องเอาต้องมา
พอพอเราขยับโต๊ะแล้ว
และพาคนมา
แต่จะไม่พอเดี๋ยวเขาขยับ
เอาขึ้นชั้นสามไป
วิธีการตรงนี้มันถึงจะทำให้ทุกคนสำเร็จ
เดี๋ยวพี่ลองไปสำรวจดู
และไม่เสียเวลาใช้เวลาแค่ช่วงระยะเวลาแค่สั้นๆก็สำเร็จเลยไม่ต้องลากยาวกันไปปีสองปีสามปีสุดท้ายหมดแรงก่อน แล้วเราจะไม่เราจะไม่เสียทรัพยากร จริงไหมเพราะทุกคนที่เขาดาวเท้ามาเนี่ยถ้าเข้าสู่ระบบแบบนี้เนี่ยและเขา รู้ว่าสิ่งที่เขาต้องทำคืออะไร เขาก็สำเร็จ ตัวนี้ฮะทุกคนไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำต้องทำคืออะไรเท่านั้นแหละ อะไรคือสิ่งที่จำเป็นที่ตัวเองจะต้องทำเพื่อความสำเร็จเขาไม่รู้ จริงป่ะไม่รู้ก็ไม่ให้ความสำคัญไม่ให้ความสำคัญก็ ไม่สำเร็จเท่านั้นเอง นะเนาะก็ผู้นำประชุมกันคุยกันทีนึง โอเคไหมขอบคุณมากครับนะครับโอเคครับ